ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ตามอาจารย์โอ อาจารย์โอเพิ่นสิมาสัมผัสไหผีเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็มาเอาเข้าอยู่นะคะ งวดนี้มาเบิ่งว่าปู่สิให้อาจารย์โอตัวใดเนาะค่ะเนาะ แดดฮ้อนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้กดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ เอฟซีเห็นเบิดลืมตั้งกล้อง
คนดูอยู่ 600 เดียวปอ
เสร็จได้เจ้า
นี่คือเบื้องหลังเลยนะครับเนี่ย เห็นแต่หลัง
เบื้องหลัง YouTube
ค่ะ
คนมาดูก็หลายอยู่ ไปเนี่ยหามากองไว้ตรงนี้
เราดูก่อน เพราะตรงนั้นไม่มี
รอบนั้น
กว่าจะได้แต่ละคลิปนะครับ แสนลำบาก
เดินจนกางเกงหลุดเนาะ
อาจารย์บ่มีไผกางฮ่มให้เลย มีแต่ผู้ฮ้อนๆ เออ เหียตนอาจารย์พี่น้อง เฮ็ดหยังเนาะบาดนี้อาจารย์
คือหยังว่าบัดนี้
เป็นจังไดค่ะ
ต้องเอา
เดินไปก่อน
เราว่าเอามาไว้ซะนำกันซะเพิ่นว่า
เออ
กูละเมียเพิ่นว่า
โอ้
มัน
เฮ็ดจังได
ของกูเพิ่นนะ
โอ้
เอามาไว้ด้วยกันตรงนี้ ตรงที่เคยอยู่เพิ่นว่า
ฮ่มกับไปนำเลยพี่น้อง
เอาไปเตะมัน
บ่เอาไปได้อยู่ แต่ว่ามันบ่อยากให้เตะ
ครับ นี่เป็นเศษเนาะ คือเศษไหโบราณ
ที่เพิ่นว่า
บัดยามนั้น
บ่เอาหยังมาฝากแหน่เพิ่นว่า <laughs> เอาหยังมาฝากล่ะบัดนี้
เดี๋ยวมีน้ำมานำ
เอาน้ำ เอาน้ำได้บ่ค่ะ
ขวดน้ำเปล่า
เออ
ได้ ได้ ได้
โอ้ย แนว
เตรียมมาอยู่ครับ แต่ว่าไม่ได้เอามือแบบเต็มเนาะ
ไปเลย
ขึ้นไปเอา
เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน
อยู่ไหนนี่น้ำ
อยู่รถพุ่นแหละ
โอ้ อยู่รถเลยเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวกวดอยู่นู่นก็ได้หรอกเนาะ โว้ย ไหนเดินไปเดินมา
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้ เดี๋ยวกวด
โอ้ ถ้าได้จะไม่ไป ถ้าไม่ได้จะไป
งวดที่แล้วมันผิดพลาดยังไงอะปู่
ก็ให้ถืกอยู่เด้ล่ะเพิ่นว่า หังบ่พากันเอาให้มันได้เพิ่นว่า
นั่นล่ะ
นี่อีหยังนี่บุนี่ นี่ล่ะ
เอ้า มาอีกแล้วบ่ ไม่หยังเนาะบาดนี้
ไม่หยัง
เอาอาจารย์ เจ้าอย่าฟ้าวหนี
คือบ่อัน
121
ตัวใดบาดนี้
บ่ให้อัน
เด้อ
เขียนแค่กระดาษเท่านั้นสิได้ดี
ว่าแล้ว
เออให้อาจารย์เขียนใส่กระดาษเลยครับ
ที่เราเขียนหนังสือ
เขียนใส่กระดาษได้บ่เพิ่นสิเขียนได้คือเก่าบ่ล่ะ
ปูเอ้ยปูบ่ให้
กระดาษมา
เอากระดาษมาหน่อย
กระดาษเนี่ยค่ะ
ก็คือให้อยู่เพิ่นวางสิแหม่
มันปัญญาอ่อนแหม่ปู
เออก็คือให้อยู่คือบ่พากันเอาพะนะ
ลูกนี่ล่ะปัญญาอ่อนปูยกมือให้เพลอทะเลออยู่กับบ่เอา
คือให้อยู่เด้ล่ะเพิ่นว่า
เออ
จังซี่เด้อเออเออเออ
บ่เอาเฮาโอ้ยขั้นแรกก็อยากได้ห้องน้ำละปูเอ้ยห้องน้ำห้องน้ำท่ามื้อนั้น
หยัง171บ่นี่ฮะ
ตอนคนสิ
มันมีหางอยู่เด้
มีหางอยู่บ่
คือตัวแซดนี่
เหมือนตัวแซดเลย
ตัวนี้แหละ
ตัวใดอาจารย์
ชัวร์ๆเลยอาจารย์
โอ้
ไอจัดไอ
121แม่นบ่ล่ะค่ะ
นี่แหละ
อาจารย์ว่าตัวใดคะเนี่ย
ก็ว่าตัวนั่นล่ะเพราะว่างวดนี้เราเขียนให้นี่อยู่
รอบที่แล้วก็ไม่มีใครแปลถูกเลยเนาะทีม
ไอตัวกลางเนี่ยแหละครับ ปัญหา
FC แปลถูก
นี่เห็นตัวไหน
เมื่องวดที่แล้วก็อย่างนี้แหละครับ
มันตัวแซดเลย
1Z1 เนี่ย
จะเป็น
ปริศนาอีกแล้ว
ปริศนาแม่ก็ว่าเลขตัวแรกเนี่ยตัวเก้า
อ่ะ
นี่บ่เขียนใส่นี่บ่ค่ะเก้า
คือจัง1 7เป็นซั่น
ตัวนี้แหละ
นี่นะครับผมงวดก่อนก็
1 7
ชัดอยู่นะมันว่าชัดแล้วได้อนั่น
ช่วยกันแปลครับ จะเป็น121ก็ได้หรือว่า
ชัดแล้วนั่นน่ะ
171
มาก
171 121
ถ้าจะกลับหัวก็เป็น151
เลขห้าก็ได้เลขสองก็ได้
เป็นหาอยู่บ่
กลับหัว ปิ่นพับเข้า
ตัวเก้า
ห้ากับสองตัวเดียวกัน
121
121
ครับที่ชัดๆตอนนี้ก็คือ121ครับ
นอนครับครับ
นอนคักเลยใช่ไหม
นอนครับ
ครับนี่คือตัวเลขที่อาจารย์โอสื่อมานะครับ วันนี้ครับ เป็นภูมิไหโบราณไหนำโชค
นะครับผม
ไหนำโชคไหนำโชค
ไหนำโชค
ไม่ใช่ไหผีไหนำโชค
นะครับ
ให้เงินให้ทอง
เออไห
ไหทอง
อาจารย์โอสื่อแล้ว
เอาไปเก็บไว้ในเมืองนะครับผม
8 9 10 11 12
ให้แตกบ่แม่
เล็กๆน้อยๆไม่ได้นับนับแต่น้อยแค่นี้ได้12นะคะ
แนะนำไป12ครับ
อาจารย์โอว่าเป็นตัวใดก็ค่ะ
อาจารย์โอว่าเป็นตัวใดบัดนี้
จ้า
อาจารย์ก็จะว่ามัน121พุ่นล่ะ
121
2 1
121
121
เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นบอกว่าเอาหายมาร่วมกันเพิ่นว่า
อืม
นี่ล่ะเมื่อกี้นี่
ไหมารวมกัน
เออ
ไหมีกี่ชิ้นครับ
แม่แล้วนับ
12
12ค่ะ
12 เอา
แต่เรานับชิ้นน้อยๆ ก็ไปนำก็กลัวอยู่ค่ะ
เอาไหมาร่วมกันเพิ่นว่า เพิ่นบอกอาจารย์ว่าเอาไหมาร่วมกันแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
ถ้าเกิดนับทุก
ไหมาร่วม
ทุกชิ้นนี่
ลองนับทุกชิ้นดิ
ลองนับทุกชิ้นนี่จะเป็น 17
17
17 อ้าว ก็ตรงเลขอาจารย์โอเบิดซุโตเลยนี่
อาจารย์โอ
ตัวนี้ก็
17
เป็น 7 ได้ครับ
นับใหม่นะแม่ นับใหม่ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ถือร่มให้
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17
17
17
เพิ่นบอกว่าเอามารวมกันอย่าแตกกันว่าอย่างนี้นะ
เอาก็มาตรงกับเลขอาจารย์ อาจารย์ปล่อยมาที่แรกก็ 17 เนาะ
ครับ
แม่น
ตรงกันเลย
เด็กร้อย
เอาให้ถูกกันทุกคนเด้อ
กองถอยบอก
ซื้อ 17 นี่ละ 17 12 นี่ละ
17 12 เนาะ ตัวนี้เนาะ
7 12 เอาเลย
เดี๋ยวนับดูสิ นับช่วยดังๆ เนาะ หนึ่ง สอง
สาม
สี่
ห้า
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม 14 15 16 17 เย้
รวย
อาจารย์เอาปากกาเนี่ยค่ะ
รวย
จดกัน 12 กับ 17 เนาะ
ครับผม
เออ
อันนี้ครับ พิเศษให้นับได้เป็น 17 ชิ้นนะครับ อันนี้อาจารย์โอสื่อมาก็ได้
ให้ทุกคน ให้ทุกคนรวยๆ เด้อ
กันนะครับ
ได้เบิกทรัพย์ตรงนี้นะครับ เบิก
ทรัพย์ขึ้นมาใช้ในงาน
ครับ
ลูกมาเทียสองแล้วเด้อนี่เด้อปู่เอ้ย แล้วว่าเราเมีย แล้วว่าเอากูไปแยกหยังพะนะ
โอ้
เอามาร่วมกันไว้ อยู่พื้นที่อาจารย์ก็บอกว่าเอาไหเพิ่นมาไว้นะพะนะ เพราะว่าย่างไปมันมิดแหม
โอ้
เป็นจังได
มันไม่มีพลัง
มันบ่คือเก่าอันมา
มันบ่คือเก่า
เอามารวม
เพิ่นว่าอย่าเอาไปเด้อ เอามาร่วมกัน เพิ่นว่าจังซี่
อืม
คันบ่ซั้นมันสิแตกกัน เพิ่นว่า
ที่เอาไปไว้ตรงนั้นเพราะหยัง หาคน มันก็มีคนหลายมา อยากมาแต่มื้อนั้นเนี่ย พระบึงกาฬ
ย้านเพิ่นเอา
มาหาแม่
บ่เป็นหยัง เพิ่นว่าเคยอยู่ไสก็เอาไว้นั่นแหละ
เออ แล้วเพิ่นบ่กล้าลงมาทางใต้
ไผสิเอาบ่เอาก็แล้วแต่เขา เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นว่าเอามาร่วมกันไว้เพิ่นบอกปริศนาว่าเอามาร่วมกันไว้ว่าซั่น
โอ้
ก็ได้ 17 พอดีตัวล่ะ
เออ
เออ เพิ่นบอกเลขบ่จักเนาะ
เพิ่นสิบอกเลข
ค่ะ มื้อนี้อาจารย์โอก็มาสัมผัส
แต่ว่าเพิ่นมาบอกอาจารย์ว่าให้มารวมกันอยู่นี่นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีความเสี่ยงค่ะ
ก็ได้ 121 ไม่แน่สองตัวอาจจะเป็น 17 ก็ได้
สาม